สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพ้อกับดอลลาร์มื้อนี้วันที่ 22 เมษายนนะครับ พ.ศ. 2567 พี่น้องนะครับ หม่องใดมีตัวดีตัวเด็ดนะครับ ดอลลาร์ก็สิตามมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะนะครับ มักชอบจังใดก็จังค่อยตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม มีหลายสำนักที่ดอลลาร์ได้นำเสนอไปพี่น้อง คันผู้ใดยังทันได้เบิ่งยังทันได้ชมก็สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังกันได้เด้อนะครับผม ฝากไว้อีกจักหนึ่งช่องทางก็แล้วกันนะครับ ช่องดอลลาร์ชาแนล ถ้าหาบ่เห็นหาบ่พ้อก็พิมพ์คำว่าดอลลาร์ชาแนลทางช่อง YouTube มันก็จะเด้งขึ้นมา สามารถเข้าไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ทุกคลิปนะครับ ที่ดอลลาร์ได้ถ่ายทำไปนะพี่น้องนะครับผม คลิปนี้นะครับ ดอลลาร์ก็มีตัวเลขแนวทางมานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันคือเก่า เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันเนาะพี่น้อง คันมักคันชอบตรงใจโดนใจ ก็จั่งเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับ ตัวเลขนี้นะครับ ดอลลาร์ก็ได้มาจากทางช่องแม่เกดพาโชคนะครับ ที่เพิ่นได้นำส่งมาให้ รายละเอียดอาจจะบ่หลายปานใดเด้อพี่น้องนะครับ คันอยากฮู้เพิ่มเติมสามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางช่องแม่เกดพาโชคอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ส่วนดอลลาร์ก็ได้แค่ตัวเลขแนวทางเท่านั้นนะครับ มานำเสนอให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ บ่ต้องเสียเวลากันโดนพี่น้องนะครับ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางไปนำกันเลยนะครับ เป็นเลขพม่านะครับ นี่ครับ ขึ้นหน้าจอมาเลยพี่น้อง อันนี้เป็นลายมือของแม่เกดเนาะพี่น้องเนาะ ที่เพิ่นได้นำส่งมาให้นะครับ เดี๋ยวดอลลาร์สิลอกให้เบิ่งนะครับ บ่ว่ามีหม่องใดดีหม่องใดเด็ดก็สินำมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันเลยนะครับ เพิ่นว่าเลขพม่าหรือเลขคนพม่านี่แหละพี่น้องนะครับผม งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นะครับผม เพิ่นให้มาเป็นบนล่าง บนล่างนะครับ มีทั้งหมด 6 คู่ 6 ชุดพี่น้องนะครับ 0 4 3 ที่เขียนเลยนะครับ 38 นะครับ แล้วก็ 34 บ่มีเลขวิ่งเด้อพี่น้อง มีแต่จับคู่มาให้เลยนะครับ 72 พี่น้องเนาะ นะครับ นี่ครับ เป็นชุดสองตัว ชุดสองตัวของเพิ่นนะครับ มี 04 38 34 72 78 74 นะครับ เป็นชุด 3 ตัว 674 กับ 974 นะครับ ตัวเด่น นี่ครับผม ตัวเด่น ตัวเด่นคือ 74 นะครับพี่น้อง แคปหน้าจอเลยนะครับ พิจารณาเป็นแนวทาง เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม หม่องใดมีตัวดีตัวเด็ดก็สินำมาให้พี่ให้น้องให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันนะครับผม เลขพม่านะครับ หรือเลขคนพม่านะครับผม งวดวันที่ 2 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นให้มาเป็นบนล่างนะครับ แล้วก็จับคู่ให้ 04 38 34 72 78 74 ถ้าผู้ใดมักชุดเดียวคู่เดียวก็คือ 74 พี่น้องนะครับ ส่วนอีกห้าคู่ก็เป็นชุดกันชุดรองนะพี่น้องเนาะ นะครับผม คันอยากลงทุนหน่อยก็ 74 แล้วก็ 974 นะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ พิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งประกอบกับการตัดสินใจเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ มักบ่มักก็จั่งตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ถ้าอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมหลายกว่านี้นะครับ สามารถเข้าไปติดตามรับชมได้ทางช่องแม่เกดพาโชคนะครับผม เพิ่นจะมีรายละเอียดหลายกว่านี้นะครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นนำเสนอเป็นช่องหลักมากอะหลายงวดแล้ว ดอลลาร์เพิ่งจะได้มางวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ สำหรับเลขพม่าเนาะพี่น้องนะครับผม มักชอบจังไดก็จั่งค่อยเอาไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็แล้วกันนะครับ ขอบพระคุณแม่เกดพาโชคนะครับ ที่ส่งนำตัวเลขแนวทางมาให้กับดอลลาร์ชาแนลเอามาฝาก FC นะครับผม แล้วก็ขอบพระคุณเจ้าของตัวเลขพม่านะครับ ที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ นะพี่น้องเนาะนะครับผม ขอบพระคุณ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงๆ รวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องนะครับ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนำ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดชมคลิปใหม่ๆ แนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะครับ อย่าลืมรอติดตามรับชมคลิปหน้านะครับ ว่าดอลลาร์จะมีตัวเลขแนวทางของสำนักใดมานำเสนอให้พี่ให้น้อง ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ